ค่ะท่านผู้ชมคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทอดพระเนตรการแสดงนะคะซึ่งเป็นการแสดงบนเวทีริมน้ำขนาดใหญ่ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามพระพลาที่ประทับกลางน้ำเป็นการแสดงแสงเสียงสื่อผสมผ่านม่านน้ำและการแสดงบนเวทีในชุดทุ่งมะขามหย่องผืนแผ่นดินแห่งพระมหากรุณาธิคุณนะคะซึ่งมีการรำเทิดพระเกียรติและมีการ ขับร้องเพลงโดยศิลปินแอดคาราบาวร้องเพลงหน้าพระที่นั่งบริเวณเวทีการแสดงเพลงปิดทองหลังพระพร้อมทั้งอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีเป่าขลุ่ยอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์อ่านบทกลอนถวายพระพรพระมหากรุณาธิคุณ ที่มีต่อประสบกนิกรที่ประสบปัญหาภัยพิบัติน้ำท่วมค่ะนั่นก็เป็นการแสดงบนเวทีริมน้ำขนาดใหญ่นะคะนอกจากนั้นก็ยังมีการแสดงเพลงเรือและขบวนเรือหลัก ทั้งหมด ห้าสิบเก้า ลำที่เป็นเรือพื้นบ้านขนาดใหญ่มีขบวนเรือท้องถิ่นของชาวบ้านจาก สิบหก อำเภออีกจำนวนมากนะคะรวมกว่า สามร้อย ลำเพื่อเป็นการแสดงในรูปแบบต่างๆที่เคยใช้เป็นวิถีชีวิตของชาวเรือต่างๆที่ได้เดินทางมาทำมาหากินแล้วก็เป็นวิถีชีวิตของชาวกรุงเก่าพระนครศรีอยุธยาค่ะ
นอกจากนี้เรายังได้เห็นขบวนช้างที่งดงามสมกับที่เป็น สัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะคะช้างนั้น มีประโยชน์แก่คนไทยมาช้านานนับตั้งแต่ในการ ขนย้ายสิ่งของการคมนาคมในสมัยโบราณที่การจราจรด้วยระบบต่างๆยังไม่สะดวกเหมือนปัจจุบันนะคะและที่สำคัญที่สุดก็คือการใช้ช้างในการทำศึกสงครามเช่นยุทธหัตถีในวาระต่างๆที่มีหลักฐานตามประวัติศาสตร์วันนี้ก็ได้เห็นการแสดงจำลองยุทธหัตถีให้ได้ชมกันด้วยซึ่งส่วนหนึ่งก็ทำให้ปวงชนชาวไทยนั้นได้รำลึกถึงวีรสตรีของชนชาติไทยสมเด็จพระศรีสุริโยไทยค่ะ
และนอกจากนั้นก็ได้ประมวลพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงงานเพื่อประสบกนิกรมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานเพื่อ เพื่อประสบกนิกรชาวไทยด้วยพระองค์นั้นทรงเสียสละ ความสุขส่วนพระองค์ที่ทรงงานหนักเพื่อประชาชนชาวไทยอย่างแท้จริงค่ะ
ค่ะและหลังจากเสร็จสิ้นจาก สถานที่แห่งนี้แล้วนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก็จะได้ประทับรถยนต์พระที่นั่งไปยังพระตำหนักสิริยาลัยเป็นจุดหมายต่อไปค่ะ
ก่อนจะจบการถ่ายทอดสดจากโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะคะต้องเรียนเน้นย้ำแก่ท่านผู้ชมค่ะว่าถึงแม้ว่าเราจะได้เห็นความงดงามของการแสดงแสงเสียงและสื่อผสมรวมไปถึงเห็นภาพความปลื้มปิติของพระสกนิกรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นบรรยากาศที่มีความสุขกันอย่างไรก็ตามนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วหัวใจของการเสด็จพระราชดำเนินไปในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในครั้งนี้ของทั้งสามพระองค์ก็คือเสด็จพระราชดำเนินทรงสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยและแสดงให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อชาวพระนครศรีอยุธยาและปวงชนชาวไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคกลางจากปัญหาอุทกภัยที่ผ่านมานะคะเป็นทรงเป็นแบบอย่างให้ เห็นถึงการบริหารจัดการน้ำอย่างครบวงจรค่ะ
ข้า วรพุทธเจ้
และสำหรับในวันนี้นะคะโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
า มาโนและศิรกรานนพระภูมิบาลบุญญาดิเรกบรมจักริน พระสยามินพระโยสยิงโย เย็นศิระเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ คนใด ประสงค์ใด จงสริตจงสดังดังวังวฤหารือไทย ดุจเจอถอยชัยชัยโย
เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือราชามีองค์ราชัน ผู้อดทนทุ่มเทบากบั่นเติมความฝันให้แผ่นดินควานทองเนื้อดินทั่วทินไปถึงพอเป็นที่พึ่งของไทยทั้งพ้องให้รักใครสามัคคีปรองดองเดินตามคันลองของความพอเพียง เหนือใต้อีสานออกตกคือมรดกแห่งความสามัคคี คนไทยเป็นไทยวันนี้กินดีอยู่ดีทำดีชื่อเสียงเหนือสิ่งอื่นใด
พระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมพวกเราประสบนิกรชาวไทยครับ
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่รับชมการถ่ายทอดสดของเรามาโดยตลอดค่ะในวันนี้คุณกันตชาติเกษมสันต์ณอยุธยาคุณสายสวรรค์ขยันยิ่งคุณพรอับสรนินจินดาคุณสุพัชรินทร์โพทองนาคและดิฉันอุรัสยาเพชรสดศิลป์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เหนือฟ้ายังมีฟ้า ราชา ผู้อดทนทุ่มเทบากบั่น เติมความฝันให้แผ่นดินฟ้าทองเนื้อดินอุทิศไปถึงพอเป็นที่พึ่งของไทยทั้งพ้องไทยรักไทยสามัคคีปรองดองเดินตามคันลองของความพอเพียง
เหนือใต้อีสานออกตกคือมรดกแห่งความสามัคคี คนไทยเป็นไทยวันนี้กินดีอยู่ดีทั้งมีชื่อเสียงเหนือสิ่งอื่นใดใต้ล่ามิอาจสรรหาถ้อยคำร้อยเรียงเทียบได้น้ำพระทัยหล่อเลี้ยงประสบนิกรให้อยู่เย็นเป็นสุข ทรงพระเจริญ อยู่ ยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญตลอดกาลตลอดไป